พูดไปแล้วไงพูดไปแล้ว มีอะไรที่เราไม่ได้พูดถึงในตะกร้าบ้าง Head and Shoulder พูดไปแล้วเอาที่ยังไม่ได้พูดสิ อะไร ที่โกนหนวดชื่อสิชื่อ ยินเล็ตมาเอาของมา เอามาขอของมาให้หน่อยเอาของมาให้ยินเล็ตหน่อยขอผ้าขนหนูให้ยินเล็ตหน่อย ส่งเลย ได้เป็นรางวัลพิเศษเนาะ Whisper ก็ใช่นะคะ Oral-B ก็ใช่ นะคะเอาล่ะพูดเรื่องสินค้ากันไปเยอะแล้วอยากแจกรางวัลจากมือศิลปินและอยากเจอศิลปินหรือยังคะ เสียงเงียบมากเลยอะเหมือนหลับไปแล้วเลยอยากเจอผู้ชายหรือยังคะ ถ้าอยากเจอเรามีสัญญากันนะพี่แคทนับ3 2 1แล้ว P&G ดังๆโอเคนะ P&G ไหนลองซ้อม แม่เสียงดีมาก เสียงดีมากแม่เป็นต้นเสียงฝั่งนี้เลยนะ P&G ไหนลองข้างนี้1 2 3โอ้เลิศสมแล้วที่เป็นนักร้องนะวันนี้น้องเขามาโชว์พลังเสียงและเดี๋ยวเรานับ3 2 1แล้วเราพร้อมกันทั้งสองฝั่งโอเคไหมคะ นะชาวบิ๊กกิมพร้อมร้องพร้อมกันเลยนะนับ3 2 1พี่ตั้มพี่ซีดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
หล่อมาเลยอาจจะมาอยู่ข้างนี้จะมาอยู่ข้างนี้
ใช่ครับได้เลย
เหมือนนี่เธอรู้ตำแหน่งอยู่แล้วเหรอว่าจะต้องถ่ายรูปข้างนี้อะไรขึ้นมาก่อน
ก็ไม่รู้อะไรหรอกครับก็เดินเข้ามาฟุกๆนะครับผมครับผม
เดินขึ้นมารายงานเราก็เดาๆเอาใช่ป่ะใช่ไหมเราแต่งตัวได้
เดา
matching กันมากนะคะเพราะว่านอกเหนือจากเราจะมา
ครับผมครับผม
celebrate New Year กันแล้ว
ครับ
เรายังอยู่ในช่วงการถวายความไว้อาลัยด้วย
ถูกต้อง
ด้านหลังเรามีพ่อหลวงกันอยู่นะคะ
พ่อหลวงของเรานะครับครับผม
นะคะเมื่อตอนช่วงบ่ายเนี่ยเราเล่นเกมไป
ครับผม
ให้ทายเพลงพระราชนิพนธ์ นึกออกไหมสักเพลงหนึ่ง
โอ้เยอะแยะมากมาย
หนึ่งเพลงสิ
ใกล้รุ่ง
อ่ะ
ยามเย็น
อ๋อ ทายหมดแล้วเพลงเกี่ยวกับน้ำ
เพลงเกี่ยวกับน้ำเพลงเกี่ยวกับน้ำของ
ใช่
อันแน่ส่งเวลาซะด้วย
ครับผม เดี๋ยว
นี่เจ้าหัวเจ้าหัว
ผมว่าคิวถ่ายรูปพอประมาณแล้วเนาะ
แล้วแล้ว แล้ว
เดี๋ยว
แล้วแล้วแล้วหนึ่ง
นี่นิดเดียวเอง
สองแล้วหนึ่ง
เอาหมดเวลาเถอะงั้นนะ
ได้ไหม สายฝน
เพลงอะไร อ๋อสายฝน
สายฝน
เกี่ยวกับน้ำเดี๋ยวนะนึกไม่ออกเอาล่ะช่วงนี้นะคะเมื่อกี้สัญญากันไว้ว่าเดี๋ยวจะให้สองหนุ่มแจกของรางวัล2ชิ้นและจะเรียกคิวถ่ายรูปแล้ว
ครับ ครับ ฮะ
นะคะในตะกร้าเนี่ยจะมีสินค้าของ P&G เยอะมาก
อ่าฮะ
ถ้าให้เลือกของที่ถูกใจขึ้นมาหนึ่งอย่างเราจะเลือกอะไรเดี๋ยวเพิ่งพูด
ผม
เธอหนึ่งอย่างและเธอหนึ่งอย่างสินค้าของ P&G นะ
ครับผม
เอาละนะพร้อมนะอ่ะลองเดาดูว่าพี่ตั้มเนี่ย อยากได้สินค้าอะไรในตะกร้าของ P&G
อ่า
แล้วก็พี่ซีดีอยากได้อะไรนะคะของแค่2ชิ้นนะหมดแล้วหมดเลยนะคะคนไหนจะทายเอาฝั่งพี่ตั้มก่อนทายแล้วยกมือถ้าตอบถูกพี่
อ่า อ่า ครับผม
ครับ
ตั้มให้สิทธิ์เลยนะพร้อม3 2 1เริ่มค่ะคนนี้ตอบว่า ยกมือเฉยๆจะโบกมือให้
ไม่ครับผม
<laughs>
คุณแม่ตอบเลยครับคุณแม่
ไม่มีค่ะไม่มีเราไม่ได้ขาย
อะไรนะฮะ
ดาวนี่ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับผม
ยังไม่ถูกมีใครตอบอีกบ้างด้านหลัง
อ่า
คุณ
รีจอยใช่ไหม
เดี๋ยวดูในตะกร้ามีสิ่งที่ผมอยากได้
นู้นตะกร้านู้นตะกร้าใหญ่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 
มีไหมมีไหมมีไหม ไหนเช็คเช็ค เช็คเช็คดู
ตะกร้าใหญ่ เขาตอบว่ารีจอยถูกไหม
รีจอย
ใช่ไหม
ยังไม่ถูกครับผม
อ่า
ยังไม่ถูก หลังข้างหลัง ยินเล็ตใช่ไหม
ฮะ
ยินเล็ตใช่ไหม
ไม่ใช่ครับผม
ยังไม่ถูกยากมากอะเธอใบ้หน่อยสิว่าเกี่ยวกับอะไรเธอใบ้นิดนึงว่าเกี่ยวกับอะไร
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไร
อะไร ฮะ
Air Fresh Happy Pearl
ไม่ใช่ครับ
เธอใบ้นิดนึงใบ้นิดนึงสิเกี่ยวกับอะไร
ฮะ
โอเล
โอเล
ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับผม
เฮ้ยอยากหมดแล้วนะ
แล้วจะตื่นเต้นทำไมเรา
แล้วจะหมดแล้วนะเฮ้ย
ทางนู้นทางนู้น
แพนทีน
แผ่นดิน
ใช่ไหม
ถูกต้องครับผม
เก่งมากรับ
อ่า
ด้านโน้นด้านโน้นเขาเลือกแล้ว
ครับ
ของพี่ซีดีบ้างคิดว่าพี่ซีจะเลือกอะไร
ครับผม ครับผม
มาทายใครจะตอบ เลือกว่าคิดว่าพี่ซีดีจะได้ดาวนี่ใช่ไหมเลือกดาวนี่หรือเปล่า
โอเค ดาวนี่เหรอ ไม่ใช่ครับผม
ยังไม่ใช่ด้านโน้น Head and Shoulder ขจัดรังแค
ไม่ใช่ครับผม
โอ้ยยากอีกแล้วด้านโน้นด้านโน้น จินเน็ตใช่ไหมโกนหนวด
ยินเล่นเหรอไม่ใช่เหมือนกัน
เฮ้ยยากอีกแล้ว โอเลใช่ไหมดูแลหน้า
ดูแลหน้าโอเลใช่ไหม
เอาโอเลไหม
ไม่เอา
ไม่เอาด้วย ซื้อนะซื้อแต่ยังไม่เอาวันนี้อะไรอีกอะไรอีกอ่ะ Air Fresh and Pearl
ไม่ใช่ครับ
ไม่ถูกยากอะเธอเดาใบ้
โอ้ย แม่
ยัง
บ้างดิ
ยังยัง
ใบ้นิดนึง
ทำความสะอาดร่างกาย
อ๋ออยู่กับร่างกายเกี่ยวกับร่างกาย
โอ้ย หัวจนเท้าหัวจนเท้าหัวจนเท้านะฮะ
ขึ้นต้นด้วยสระเอ เซฟการ์ด
ไม่ใช่ครับผม
อ้าวเฮ้ยไม่ใช่อ่ะ
ทีนี้
ฮะ
ใช่หรือเปล่า
เอาสักอันเถอะนะ
สักอย่างสักอย่างเหรอ
โอ้โห
สักอย่างเหรอ โอ๊ยก็เหลืออีกอันนึงยกมือแล้ว
ฮะ
ฮะ
อะไรปิ่นโตอะไรเอาอะไรปิ่นโต
เธอ ไม่ได้ขาย
อะไร
หิวข้าวเหรอลูก
อย่างนี้ใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหม เอาแล้ววี
ใช่ครับผม
เอ้ย
มอบเลย
ใครคนไหนโอ้โห ผมชอบทรงผมมากเลยวันนี้
เห็นไหมเจ๋งว่าโดดเด่นนะคะ
เจ๋งมากเลย ครับผม
เอาล่ะเดี๋ยวหมดรางวัลแล้วเรียบร้อยตอนนี้ขออนุญาตเรียกคิวถ่ายรูปคิวพี่ตั้มกับคิวพี่ซีดีรอซ้ายมือเลยค่ะ
ครับ
หมายเลข1ถึง40ซ้ายมือเลยนะคะ
ครับ
พี่ตั้มข้างหนึ่งพี่ซีดีข้างหนึ่งนะคะแล้วสำหรับตอนนี้เอาแล้วคนนี้ยังไม่ได้ให้เลย
เรายังไม่ได้ให้ของเขาต้องยังไงต้อง
รับของเลยค่ะขึ้นมาด้านบนค่ะ
ขึ้นมารับด้านบนนะ
ขึ้นมาเลยครับผม
พี่ตั้มมอบพี่ตั้มมอบ
ครับผม นี่นะฮะ
นะวันนี้ก็ต้องขอบคุณสำหรับนะกิจกรรมดีๆที่ทาง P&G จัดขึ้นมาขอบคุณทางร้านบิ๊กกิมซุปเปอร์เซ็นเตอร์อำเภอวังสะพุงด้วยนะคะที่เอื้อเฟื้อสถานที่และก็เวทีกับเรา
ครับผม ครับ
เอาล่ะช่วงนี้นะคะเนื่องจากว่าเราอยู่กันที่บิ๊กกิม
ครับใช่
นะคะซุปเปอร์เซ็นเตอร์สาขาวังสะพุงแล้วไปเจอผู้บริหารกันหน่อยดีกว่า
ครับผม
ที่นี่บอกว่าเป็นเจ้าใหญ่ในการขายส่งเลย
ถูกต้อง
ขายดีมาก
ถูก
ไม่คุยเป็นรายชิ้นนะคุยเป็นรายลัง
อันนั้นธรรมดา
เอาว่า ง่ายๆนะคะไปเจอกับผู้บริหารของเรากันก่อนนะคะท่านแรกค่ะคุณสิริชัยปิยะพิทยานันท์ค่ะกรรมการผู้จัดการร้านบิ๊กกิมนะคะ
ครับผม ครับ
ตามด้วยคุณวิไลพรอินโอกค่ะนะคะกรรมการผู้จัดการร้านบิ๊กกิมและครอบครัวค่ะ
ทีนี้ลง ทีนี้ลงไป ครับ ครับผม
ขึ้นเลยนะคะ
ครับผมสนิทกับลูกชายเขา
จอหรอจริงเหรอ
ผมสนิทตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว
เอาปีนี้ล่ะ
ปีที่แล้วมาล้วงเข็มขัดเล็กเต็มเลย
ใกล้ชิดค่ะเดี๋ยวพี่ตั้มเป็นตัวแทน P&G มอบของเชิญเลยใกล้ทางร้านนะคะอ่ะมองกล้องนิดหนึ่งกล้องไหนไม่รู้
ครับผม
อ่ะทีมงานเรามีใครถ่ายรูปหรือยังคะอ๋อมีอยู่เนาะ มองกล้องนะคะเรียบร้อยไหมคะพี่เพิร์ด เรียบร้อยขอบคุณค่ะ นะคะทางบิ๊กกิมเองก็จะมีของที่ระลึกมอบกลับให้เหมือนกันนะคะเป็นเสื้อนะคะ เหมาะเลยสีดำเหมาะกับการถวายความไว้อาลัยนะคะเอามองกล้องค่ะ เอาล่ะขอเสียงปรบมือให้สำหรับทีมผู้บริหารของบิ๊กกิมซูเปอร์เซ็นเตอร์อำเภอวังสะพุงด้วยนะคะคุณสิริชัยและคุณวิไลพรนั่นเองลำดับต่อไปทีมของ
ครับ ครับผม
P&G นะคะที่ช่วยกระจุนยอดขายของเรานะคะก็น่ารักมากๆเลยทำให้เราได้มาเจอกันจะขึ้นมาถ่ายรูปร่วมด้วยนะคะปรบมือต้อนรับทีมงานของ
ครับ
P&G ขึ้นบนเวทีด้วยค่ะ
เชิญครับ
มาเล
โอ้โห
ย